สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเจฟ
คลองสามวาค่ะ ใกล้ๆโชว์รูมเรานี่เองค่ะ
อ่านะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครนะคะที่กำลังมองหารถ Alphard นะคะ หรือรถตู้มือสองอย่าพลาดวันนี้เรามาส่งมอบรถนะคะ Alphard อ้าวขอโทษค่ะ Honda Step Wagon นะคะ รถที่ทำถูกต้องถือว่าเป็นคันแรกๆในไทยเลยนะคะ ที่มีสมอถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะคะ กับ New Honda Step Wagon พร้อมกับเดี๋ยวเรามีรับเทิร์นนะคะ รถ Alphard นะคะ ปี สิบเก้า และ Voxy นะคะ ปี สิบเก้า กลับไปด้วยค่ะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวรอชมกันนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กับลูกค้านะคะ ที่ซื้อรถกับเราคันนี้เป็นคันที่ สี่ แล้วนะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้บริการกับ AEY Auto ซื้อซ้ำและบอกต่อนั่นเองค่ะ เอารถลงมาเลยค่ะ ฝนลงเม็ดละเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในก่อนอ่ะจิ๊บพาชมก่อนเลย
ได้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Step Wagon นะคะ สีขาวค่ะ เป็น All New นะคะ วันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เป็นเครื่อง สองพัน ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ แล้วก็ออปชันคันนี้นะคะ จะเป็นตัวเอ่อพิเศษนะคะ เป็นตัว Premium Line ค่ะ ถ้าลูกค้าที่กำลังมองหารถนะคะ Step Wagon ของเราก็จะมีเข้ามาอีกนะคะ
สำหรับคันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรถคันแรกๆในประเทศไทยเลยนะคะสำหรับ New Honda Step Wagon นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าอ่ะดูด้านหน้าหรือยังเอ๊ะเคยรีวิวไว้แล้วนะคะ แล้วถามว่ารถจะมีอีกเมื่อไหร่นะคะ หมดคันนี้คือรถเราเนี่ยถึงท่าเรือแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการนะคะ รอใบสมอนะคะ ซึ่งคาดว่ากระบวนการสมอเนี่ยน่าจะใช้เวลาในการที่ใบสมอออกเนี่ยคาดว่าน่าจะประมาณอีกประมาณหนึ่งเดือน แต่รถอยู่ท่าเรือแล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ค่ะ มีรถนะคะที่พร้อมที่จะใกล้ส่งมอบเร็วๆนี้นะคะ รถถึงไทยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกสองคันก็คือปลายปีเลยนะ ท่านใดสนใจอยากได้สีไหน ก็ลองสั่งกันเข้ามา คือตอนนี้จริงๆอ่ะในเรื่องขั้นตอนของรถนะคะ เรายังหาได้นะ Honda Step Wagon ก็ยังหาได้แต่มันจะยากในเรื่องของการเอาออก คือตอนนี้รถทุกคันจะต้องมีออกใบสมอให้ออกมาเรียบร้อยถึงจะเอารถออกมาได้นั่นเองค่ะ ทุกท่าน เอารถลงเลยค่ะ อ่ามาชมค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ New Honda Step Wagon ซึ่งเอเคยรีวิวไว้แล้วนะคะว่ารถตัวนี้มีอะไรใหม่มาบ้างนะคะมาด้วยเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะคะเทอร์โบไฮบริดนะคะ แรงม้าได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า รถคันเก่าแลกรถคันใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ วันนี้เรามีรับเทิร์นรถตู้กลับสองคันด้วยค่ะ เอารถเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ คุณปูคะเรียนเชิญหน่อยค่ะ นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณปูค่ะนะคะ อันนี้ท่านเจ้าของนะคะ ก็สำหรับคุณปูเนี่ย อ่า วันนี้เราจะมีเทิร์นรถตู้สองคันนี้กลับไปให้เอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างราคาดีไหมคะ
อืม ราคาดีเยี่ยม
เยี่ยมเลยนะคะก็แล้วสองคันนี้ซื้อกับใครคะ
อืมใช่ ซื้อกับคุณเอ๋เอ
อ่า
อืม
นะคะ ก็คือรถเนี่ยออกจากที่เรานะคะ คือรถมือสองคุณภาพเนี่ยต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นรถที่ อ่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นรถในโครงการวินวินวินนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ มีเจ้าของจริงนะคะ ไม่มีย้อมแมวนั่นเองนะคะ แล้ว วันนี้ซื้อ Honda Step กับเราไปเนี่ย ก็คือเทิร์นทั้งสองคันนี้เลย
ใช่ เทิร์นทั้ง สอง คันนี้
ค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับคุณปู้นี่ซื้อรถกับเอ๋เป็นคันที่เท่าไหร่ล่ะคะ
คันที่ สี่ แล้วครับ
คันที่สี่แล้วนะคะ
ครับคันที่สี่ คันที่สี่
ค่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้การบริการกับเราคะคุณปู้ เดี๋ยวเราไปคันใหม่ดีกว่า
อืม ครับ ดู ดูคันใหม่ดีกว่าอืมคันใหม่สวยมาก
อ่านะคะ ค่ะ สวยมากนะคะ
สวยมาก
ทำไมถึงตัดสินใจเลือก อ่า ซื้อซ้ำกับทางเรามาโดยตลอด และช่วยบอกต่อด้วยนะคะเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เลยนะครับ
ค่ะ
ประทับใจในการบริการของคุณเอ๋ครับ
อ๋อขอบคุณมาก
อืมบริบริการดีเยี่ยม
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับผม บริการหลังการขายก็ดีครับ
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะนะคะ
ไม่งั้นคงไม่ซื้อเป็นคันที่ สี่ นะครับ
อา ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<chuckles>
ยังไงก็ขอบคุณคุณปูมากนะคะที่วันนี้มาเป็นครอบครัว
ครับครับผม อาจจะมี อาจจะมีคันที่ ห้า ที่ หก ก็ได้นะครับ <chuckles>
อ่า ใช่ ๆ เมื่อกี้เห็นสนใจอยู่อีก สองสาม รุ่นแล้วอ่า
ใช่ๆ
นะคะ
ๆ ๆ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ทำไมถึงชอบตัว Honda Step Wagon คะ
อ๋อ พอดีไซซ์มัน
ขนาดกลาง
ใช่ ใช่ครับ
อะฮะ
ตามหา
ขนาดกลาง
ไซซ์ไซซ์ขนาดกลางครับ
อะฮะ
ไม่ใหญ่มาก ใช้งานคล่องตัว
อ๋อเอาไว้แบบขับคล่องตัวนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าคุณปูเองก็ตัวไม่ใหญ่มากเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เลยเห็นเป็น Step ตัวปีล่าสุดนี้เป็นไฮบริด
ใช่ช
ก็อยากจะลองไฮบริดดูครับ
อ๋อ ค่ะลดโลกร้อนด้วยแล้ว
อืม จริง ๆ คันก่อนหน้าที่เทิร์นกับคุณเอ๋ คือก่อนหน้าที่จะซื้อ Alphard ก็เป็น Step Wagon
อา ค่ะ
ใช่ น่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หรือ ยี่สิบ นี่แหละอืม
ค่ะค่ะ นะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่า AEY Auto Import ของเรานะคะ One Stop Service จริง ๆ นะคะ
ครับ
ซื้อรถใหม่กับเรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำรถคันเก่านะคะ มาขายกับเราได้ในราคาที่ดีด้วยนะคะซึ่งเอ๋ก็พูดตลอดเวลาว่า
ครับ
ซื้อรถกับเอ๋เนี่ย การันตีราคาขายต่อ
อืม ครับ
นะคะแล้วราคาดีไหม
ใช่
พอบอกปุ๊บยิ้มเลย
โอ้โอ้ ดีเยี่ยมไม่ต้องต่อรองกันเลย
ไม่ต้องต่อรองเลยเพราะ
เปิดมาเท่าไร
ใช่ เพราะว่าเป็นลูกค้าของเราเรารู้อยู่แล้วนะคะ
<chuckles> ครับ
ว่าลูกค้าใช้งานแบบไหนอะไรยังไงรถสวยนะคะ
ใช่
ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะทั้งสองคัน
ใช่รถสวยวิ่งน้อยครับ
ค่ะวิ่งน้อยด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวทักกันเข้ามานะคะ รถสวย <laughs> รถมือสองเราขายดีมาก โดยเฉพาะรถตู้มาแป๊บเดียวไปนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณปุ๊นิดนึงนะคะสำหรับ Honda Step Wagon ตัวนี้นะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณปุ๊และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว
ครับ
AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
อืมครับผม ครับ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด
อืมอาดี
รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณปูค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรถไปพร้อมๆกันวันก่อนคุณปูไปที่โชว์รูมได้ได้ดูรายละเอียดไปบ้างไหม
อืม ก็ จิ๊บจิ๊บเขาก็พาดู
อ๋อจิ๊บพาดูอ่ะจิ๊บพาท่านผู้ชมดูแบบกระชับนิดนึงละกันเนาะอ่ะให้ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะคะ
อืมกระชับ
ท่านใดสนใจนะคะทักกันเข้ามาได้นะคะ ปีนี้ก็เราน่าจะมีส่งมอบเพิ่มอีกประมาณสักสามคันเท่านั้นในปีนี้นะภายในปีนี้นะแต่การันตีว่ารถทำถูกต้องก่อนเอาออกมารถทำถูกต้องตามกฎหมายนะคะคือรถถึงท่าเรือแล้วเรายังไม่เอาออกรอใบสมอมานั่นเองค่ะอ่ะคุณจิ๊บค่ะ
ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น All New Step Wagon นะคะ เป็นรุ่นไฮบริดค่ะ เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ คันนี้จะพิเศษในเรื่องของ เอ่อ มีระบบกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็มีระบบความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยเป็น Honda Sensing นะคะ ป้องกันการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัว Blind Spot นะคะ
ค่ะทำถูก
แล้วก็ขนาดล้อแม็กนะคะ จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เป็น Two Tone นะคะ ปัดดำแล้วก็ เอ่อ สีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ด้านในค่ะจะเป็นเบาะหนังสลับ เอ่อ แนปป้านะคะ สีดำค่ะ
อ่า
ภายในนะคะ ตัว ตัวคอนโซลด้านหน้าค่ะ เขาก็จะเปลี่ยน เอ่อ ใหม่ เห็นไหมคะ ก็จะมีตัวระบบหน้าจอนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตขึ้น ดูสวยขึ้นจากตัวเดิมนะคะ
ใช่แล้วมัน
แล้วก็เบาะนั่งแถวที่สองค่ะ ก็จะเป็นตัวระบบ
ใช่ค่ะ
ปรับ นะคะ
มันเพิ่งไม่ใช่มันเพิ่งมา
ด้านในแล้วก็จะมีที่วาง
กำลังให้เขากำลังทำถูกดูไม่นานหรอกค่ะ
แก้วไว้รับประทานอาหารนะคะ
แต่ แต่
ด้านหลังก็จะเปลี่ยนใหม่ในเรื่องของตัวประตูท้ายนะคะ
อ่าใช่
ตัวประตูท้ายเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เปิดเป็นแบบบานอ่า
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า แล้วก็เป็นบานเปิดธรรมดา เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยจะเปิดเหมือนตู้กับข้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะแถวที่สาม
เจ็ดที่นั่งนะคะรถคันนี้แล้วก็พับนะคะเวลาสัมภาระเดินทางอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่สมมุติว่าไปกันแค่สองคนนะหรือหกคนจริงๆก็สามารถวางของเทิร์นได้เยอะนะคะอ่าแต่ถ้าสมมติว่าไปกันแค่สี่คนพับ
ค่ะ พับง่าย step เดียวเลยค่ะ ก็จะ
อ่ะเนี่ยค่ะ
เรียบไปเลย
จะเห็นได้เลยนะคะว่ากว้างมากนะคะ กว้างมากแล้วก็ Honda Step Wagon ในเรื่องของความสูงอย่างที่บอกนะคะ เวลานั่งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าโปร่งนะ เพราะว่าดูเลยค่ะนะคะ มันจะสูงมากนะคะ ก็คือเด็กที่สูงอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ การันตีว่าเดินเล่นวิ่งเล่นในรถได้เลยค่ะนะคะเป็นทั้งรถแล้วก็เป็นที่วิ่งเล่นของเด็กได้ด้วยอ่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะทีนี้อ่ะมาชมกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะรับกลับนะคะสำหรับ Honda Step เอ่อคันนี้นะคะ เป็นตัว Voxy ปี สิบเก้า นะคะค่ะมามาชมนะคะ เดี๋ยวเรารับกลับวิ่งไปเท่าไหร่ วิ่งไปอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลนะคะ วิ่งน้อยมากนะคะ เพราะว่าบ้านอ่าบ้านนี้มีรถเยอะจริงๆนะคะ เป็นรถตู้ครอบครัวนะคะคันนี้นะคะ สวยๆเลย รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ มีประวัติการดูแลจาก AEY Auto Import ตลอดนะคะ ทั้งเช็คระยะเอ่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือเราดูแลอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มาดู Alphard ค่ะ Alphard นี่ก็ปี สิบเก้า รถวิ่งไปดูหน่อยนะ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะ มีรถหลายคันนะคะ บ้านนี้เอาออกไปจอดข้างนอกด้วยเมื่อกี้สองคัน เอาละค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ Honda Step Wagon นะคะ เรามีส่งมอบภายในปีนี้ สาม คัน เหลือเพียงสามคันนะคะ แต่ว่ารถเราก็ทยอยมาคือพอมาถึงเนี่ย อย่างที่บอกอะค่ะว่าในกระบวนการของการทำสมอมันก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะคะ ก็แต่ว่าช้าออกมาช้าแต่ถูกต้องแน่นอนนะคะ ทุกท่านนะคะ ถูกกฎหมายซื้อไปสบายใจนะคะ ทุกท่าน เอาละค่ะคุณจิ๊บเดี๋ยวเราสไลด์มาเอาเอาผาดขึ้นสไลด์กลับหน่อยอ่านะคะ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวขับกลับนะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ แล้วก็ add ไลน์ค่ะ แอท เอ อี วาย Auto นะคะ บอกเลยใครกำลังหาอยู่ แป๊บเดียวนะคะสองคันนี้แป๊บเดียวแน่นอนนะคะค่ะ เอาละค่ะก็วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
นะคะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ